เรื่องของการพูด ที่เป็นลักษณะเด่นชัดเจนเลยในเด็กออทิสติกนะครับ เราสังเกตกันได้ว่าเอ๊ะมันจะแตกต่างจากเรื่องของการพูดที่เป็น พัฒนาการล่าช้าธรรมดานะครับ พัฒนาการล่าช้าธรรมดานี่อาจจะออกมาในรูปแบบของการที่ ไม่พูดหรือพูดคำสองคำแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมอื่นๆนะที่จะพูดถึงให้ฟังนะครับนะ นะว่าเด็กๆเนี่ยจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องคำคำพูดหรือเรื่องภาษานั้นก็จะมีสองส่วนใช่ไหมครับก็คือมีเรื่องของการที่เด็ก แสดงออกเอง ด้วย คำพูดหรือภาษา กับในส่วนที่เด็กๆฟังเข้าไปครับฟังคำพูดหรือภาษาจากคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูก็ตามเนี่ยเข้าไปแล้วประมวลผลว่ารู้เรื่องไหมนะครับนะจะเป็นสองส่วนครับนะส่วนที่เป็นเรื่องของการแสดงออกถึงด้านคำพูดตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ในเด็กออทิสติกนั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นว่าพัฒนาการของเด็กออทิสติกนั้นเนี่ยเมื่อมีการเริ่มส่งเสียงแล้วก็พัฒนาการเพื่อที่จะให้เกิดคำพูดนั้นเนี่ย จะออกมาในทางที่ไม่ปกติส่งเสียงก็จริงพอเริ่มเรียนรู้ภาษา เคยได้ยินไหมครับ พูดอะไรเนี่ย ภาษา robot พูดอะไรเนี่ยภาษาการ์ตูนนะคุณพ่อคุณแม่ชอบพูดอย่างนี้นะครับเวลามาเล่าให้ฟังไม่รู้พูดอะไรพูดบางทีพูดยาวมากเลยนะพูดเป็นเหมือนกับเป็นประโยคเลยแต่ว่า ฟังไม่รู้เรื่องเลยเป็นภาษาของเขาเองไม่รู้ว่ามาจากโลกไหนนะครับนะมาจากมิติไหนก็ไม่รู้นะภาษาที่พูดเป็นภาษา robot ภาษาการ์ตูนนะครับนี่เป็นลักษณะพิเศษอันหนึ่งเลยครับของเด็กออทิสติกที่ว่าเริ่มพูดก็จริงแต่คำพูดที่พูดนั้นเนี่ย ไม่เป็นภาษา นะคำพูดที่พูดนั้นเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาพูดเป็นภาษาแต่ว่าเปล่งออกมามันไม่ใช่ภาษา แต่ถ้าจะอธิบายว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นในเด็กออทิสติกเนี่ยอธิบายได้ครับว่า เด็กๆนั้นเนี่ยมีการประมวลผลในเรื่องของภาพและเสียงนะภาพและเสียงนะครับที่มาจากภายนอกเนี่ยผิดปกติครับ เราเอามากันอธิบายอธิบายอย่างนั้นนะครับว่า พอเขาประมวลผลเสียงที่ผิดปกติการเปล่งของเขาจะออกมาตามที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับเหมือนพูดทำนองแบบนี้นะครับแบบนี้แบบเหมือนว่าเขาได้ยินยังไงเขาพูดมาอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับนะนี่คือคำอธิบายส่วนหนึ่งในเด็กออทิสติกนะครับ นี่คืออาการอาการหนึ่งอาการที่สองเนี่ยผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเรื่องของการที่ พอเด็กๆเนี่ยเริ่มการเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นนะครับเด็กเริ่มพูดได้ขึ้นนะครับสิ่งที่มาเติมให้เห็นว่าการพูดนั้นเป็นการพูดแบบเด็กออทิสติกเนี่ยก็คือการที่เด็กเนี่ย พูดซ้ำๆบ่อยๆในเรื่องเดิมๆรูปทรงกระบอกนี้ทำให้กลายเป็นตัวตึกได้นะ คุณพ่อสอนหรือว่าหมอสอนก็ตาม พูดทั้งวันครับ นะพูดถึงเรื่องตัวตึกที่ได้ทั้งวันเลยนะนะทำให้เป็นตัวตึกได้นะรูปทรงนี้ทำให้เป็นตัวตึกได้นะหรือว่าบางทีพูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะจะไปที่ตรงนั้นนี้ก็พูดสถานที่ท่องเที่ยวนั้นทั้งวัน พูดซ้ำๆพูดบ่อยๆและมากเกินไปต้องมีคำว่ามากเกินไปด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาสนใจเรื่องนี้อยากไปที่นี่แล้วก็พูดอย่างนี้ทั้งวันเฉยๆนะครับไม่ใช่แต่ต้องมากเกินไปด้วย มากจนว่าพูดทำไมอีกเนี่ยทำไมพูดอีกแล้วนี่พูดอีกแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในลักษณะการพัฒนาภาษาการพูดที่ผิดปกติในเด็กออทิสติกครับนะให้เห็นว่าแตกต่างจากการพัฒนาการของการเรียนรู้ภาษาด้านพัฒนาการช้าอื่นๆ